แม่แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหว หลังแอฟ ทักษอรเปิดตัวนนกุล แม่แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหว หลังลูกสาว แอฟ ทักษอรเปิดตัวดูใจนนกุล พาไปกินข้าวกับเพื่อนรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ นนกุลชานนท์ประกาศจีบแอฟ ทักษอรไปหมาดๆ เป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าจากสถานะแฟนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านแอฟ ทักษอรเปิดตัวนนกุล แก๊งเพื่อนรุ่นใหญ่อย่างนัทมีเรีย เชอรี่เข็มอัปสร แอนทองประสม โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณเจ้าภาพใจดี แฮชแท็ก พี่ป๊อปผู้ไม่มีไอจี ที่ทำให้เรารวมตัวกันได้เสมอค่ะ โดยงานนี้แฟนๆโฟกัสผิดจุด ความเสื้อขาวคู่ ความคำว่า you หวานเจี๊ยบเลยแม่แอฟ เป็นภาพที่ดีต่อใจมากค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านแม่แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหว หลังลูกสาว แอฟ ทักษอรเปิดตัวดูใจนนกุล โดยทางด้านแม่แอฟ ทักษอรได้เห็นรูปที่แอฟ ทักษอรพานนกุลไปรับประทานอาหารกับแก๊งเพื่อน ได้มีการเข้ามากดถูกใจที่รูปดังกล่าวด้วย